นโยบายใหม่ที่ออกไม่ใช่ใหม่ฮะที่เราใช้เป็นคำทั่วไปแล้วคือยกระดับสามสิบบาทรักษาทุกที่ ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว
อืม อืม
ใช่ค่ะสามสิบบาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวโอเค
ใช่ครับ ถามว่า
ครับ
ตั้งแต่ดำเนินการมา เป็นอย่างไรนะครับแนวโน้มจะเป็นอย่างไรต่อเนี่ยครับต้องต้องเรียนด้วยความเคารพฮะขณะนี้เนี่ยเราเริ่ม
เจ็ดมกรา ค่ะ
เราเริ่มเฟสหนึ่งเจ็ดมกราใช่ไหมครับสี่จังหวัดนำร่อง
ใช่ค่ะ
แพร่ร้อยเอ็ดเพชรบุรีแล้วก็นราธิวาสสี่จังหวัดนำร่องนี้เปิด ดำเนินการไปแล้วก็เราก็ประเมินมาเรื่อยๆนะครับ จนถึงวันที่หนึ่งวันที่สองกุมภาพันธ์เนี่ยเราเริ่มเปิดขยับเฟสสองครับ
อือฮึ
ผมเอาภาพรวมให้ดูก่อนเนาะ
ครับ
เราเราจะดำเนินการเฟสสอง ซึ่งมั่นใจว่าเราจะเริ่มให้บริการได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมเป็นต้นไป เฟสสองบวกอีกแปดจังหวัด
อืม ครับ
แปดจังหวัดเนี่ยก็ภาคเหนือก็จะมีที่เพชรบูรณ์นะครับนครสวรรค์ภาคกลางก็สิงห์บุรี แล้วก็ทางสระแก้วนะครับทางอีสานก็จะมีที่หนองบัวลำพูที่โคราชที่อำนาจเจริญและภาคใต้ที่พังงาครบทั้งสิบสองเขตตอนนี้ครบหมดแล้วนะครับ
อ๋ออันนี้คืออันนี้คือเฟสสอง
นั่นหมายว่า ภาพเฟสสองแปดจังหวัด จะเริ่มดำเนินการในช่วง
อืม
มีนาคมพอเข้าสู่ประมาณ พฤษภาครับเราจะเริ่มเฟสสาม
อือฮึ
เฟสสามนี่บวก
ครับ
ดำเนินการให้ครบสี่เขตบริการสุขภาพตามพื้นที่ หมายความว่า เขตบริการสุขภาพที่หนึ่งนี่เป็นตัวแทนของภาคเหนือแปดจังหวัดทำหมด นะครับ เขตบริการสุขภาพที่สี่เป็นตัวแทนภาคกลางทำหมดทุกจังหวัดนะครับ แล้วก็เขตบริการสุขภาพที่เก้าตัวแทนของอีสานทำหมดสี่จังหวัดแล้วก็เขตบริการสุขภาพ
อืม
ค่ะ
ที่สิบสองที่ภาคใต้ทำหมดเจ็ดจังหวัดอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เป็นเฟสสามเริ่มดำเนินการตั้งแต่พฤษภาคมปีหกเจ็ดเป็นต้นไปเพราะเรารองบประมาณปีหกเจ็ด และและเฟสสุดท้ายระยะที่สี่ทำทั้งประเทศเริ่มตั้งแต่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นต้นไปจนถึงสิ้นปีครับ
ค่ะ
อันนี้ภาพรวม
อืมเพราะฉะนั้นก็คือพอถึงสิ้นปีปุ๊บก็คือเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทั่วประเทศ
ใช่ครับ
บริการสามสิบบาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวได้ครบทั้งหมดเลย
ใช่ครับและและเราก็จะสามารถเชื่อมทุกระบบนะครับทุกสิทธิ์
ค่ะ
เข้ามาด้วยกัน เข้ามาใช้บริการด้วยกันครับ
ครับ
เอ่อทุกสิทธิ์เข้ามาด้วยกันเออเชิญค่ะ
ไอ้ที่บอกบอกว่าเชื่อมเชื่อม เชื่อมทุกสิทธิ์เชื่อมทุกสิทธิ์นี่คือมีอะไรบ้างฮะ
ก็สิทธิ์หลักๆก็มี บัตรทองใช่ไหมครับสปสชเราประมาณห้าสิบล้านคน
ครับ
สวัสดิการข้าราชการประมาณเจ็ดล้านคนแล้วก็ประกันสังคมประมาณสิบเอ็ด สิบเอ็ดล้านคน
อืม
ความหมายก็คือว่าสามารถมาใช้ระบบบริการและสามารถเบิกจ่ายได้ตามสิทธิ์ของตัวเองโดยการเชื่อมโยงข้อมูล ด้วยกันเข้าด้วยกันครับ
ครับ
อืม
คือการรักษาแบบเดียวกัน นะแต่ใช้ฐานข้อมูลที่มันเชื่อมโยงกันถูกไหมครับ
ก็ เรามีฐานข้อมูลที่เชื่อมโยงกันได้แล้วก็ใช้สิทธิ์ของแต่ละสิทธิ์ไปครับ
อืมอืม
เหมือนกับปกติ
ครับ
ขณะนี้เนี่ยเราไม่ใช่ระบบดิจิตอลก็ใช้แมนนวลใช่ไหมครับส่งเบิกกันไป แต่ต่อไปเนี่ยเราจะอาศัยข้อมูลที่เชื่อมโยงด้วยระบบดิจิตอลเนี่ยมันจะสามารถอำนวยความสะดวกให้แต่ละกองทุนสมมุติมารับบริการที่โรงพยาบาลแพร่ใช่ไหมครับหรือร้อยเอ็ดหรือเพชรบุรีเนี่ย
อืมอืม
โรงพยาบาลก็สามารถที่จะมีระบบบันทึกข้อมูลนะครับที่เราเรียกว่า personal health record เนี่ยของแต่ละบุคคลและของโรงพยาบาลเนี่ย ก็ดูตามสิทธิ์ มีตามสิทธิ์ไหนก็ส่งเบิกจ่ายสิทธิ์นั้นในขณะนี้ก็
อืม
เริ่มดำเนินการแล้วนะครับอย่างเพชรบุรีเนี่ยเขาเริ่มดำเนินการแต่เพียงแต่ว่าเวลาเบิกจ่ายต้องต้องใช้ใช้การเบิกจ่ายตามปกติอยู่คือแมนนวลอยู่เท่านั้นเองยกเว้นบัตรทองที่สามารถใช้ใช้ระบบดิจิตอลส่งเบิก
ครับ อืม
ข้อมูลได้เลยอย่างเงี้ยครับ
ครับเอ๊ะถามถามคุณหมอหน่อยฮะว่าสี่จังหวัดนำร่องเนี่ยร้อยเอ็ดแพร่เพชรบุรีนราธิวาสเนี่ยทำไมถึงเป็นสี่จังหวัดนี้ฮะ
ค่ะ
เขาพร้อมกว่ากว่าที่อื่นยังไงฮะ
ทำไมสี่จังหวัด เราเลือกบนพื้นฐานความพร้อมครับและเป็นตัวแทนของภูมิภาค
อ๋อภูมิภาคครับ
ความหมายคือว่าแพร่เป็นตัวแทนภาคเหนือร้อยเอ็ดเป็นตัวแทนภาคอีสาน เพชรบุรีเป็นตัวแทนภาคกลางและก็นราธิวาสนราธิวาสเป็นตัวแทนภาคใต้ครับแล้วก็มาดูความพร้อม
อืม
ความพร้อมดูจากอะไรครับเรื่องที่หนึ่งเนี่ยระบบข้อมูลที่ ที่เราใช้อยู่ฐานข้อมูลที่เราเรียกว่าเป็นหลังระบบหลังบ้านแบ็กโบนเนี่ยนะครับ ว่าแต่ละโรงพยาบาลนี่เขาใช้ ระบบโปรแกรมอะไรในการที่จะทำการบันทึกข้อมูลซึ่ง ช่วงแรกเนี่ยเราจะเอา ระบบที่เขาใช้ร่วมกันเป็นฐานก่อนเช่นเขาใช้ระบบ ฮอส เอส พี อย่างเงี้ยครับ อ่าอันนี้หมายว่าฐานข้อมูล
ค่ะ
ศักยภาพฐานข้อมูลเดิมที่เขามีอยู่นะครับ และความพร้อมเรื่องของระบบอ่า ระบบด้านเทคนิคภายในของเขา เขามีเครื่องไม้เครื่องมือพร้อมผ่านการประเมินที่เราใช้คำว่าโรงพยาบาลอัจฉริยะเนี่ย เราใช้คำว่าโรงพยาบาลอัจฉริยะหมายว่าต่อไปโรงพยาบาลยังปรับเป็นดิจิตอลใช่ไหมครับไม่มีกระดาษ ใช้ระบบดิจิตอลเข้าไปดำเนินการทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นหน้าบ้านหลังบ้านระบบบริการระบบบริหารแต่ว่าเราเน้นที่ระบบบริการก่อนถ้าโรงพยาบาลไหนผ่านระดับเงินเข้าไปถือว่ามีความพร้อมเจ็ดร้อยคะแนนขึ้น
ค่ะ
นะครับยิ่งได้ระดับทองแปดร้อยคะแนนระดับเพชรเก้าร้อยขึ้นยิ่งพร้อมใหญ่อันนี้ก็เราก็เลือกระบบเราก็เลือกมาเป็นเงื่อนไขและเรื่องที่สามครับเรื่องของการบริหารจัดการการเชื่อมโยงระหว่าง
อือฮะ
โรงพยาบาลซึ่งเราหวังภาคเอกชนเข้ามาร่วมด้วยไงครับ
อืม
โรงพยาบาลรัฐอื่นถ้าถ้ามีการจัดการบริหารจัดการที่ง่ายคล่องตัวเชื่อมโยงกันได้เราก็ใช้เงื่อนไขนี้มาเป็นตัวเลือกในสี่จังหวัดแรกครับ
อือฮึ
อืม
ค่ะเอ่อปัญหามีไหมคะหรือว่ามีเล็กมีใหญ่อะไรตามที่เราคาดการไว้บ้างคะคุณหมอจากการที่เริ่มมาเนี่ยค่ะ
ปัญหาอุปสรรคเราเป็นโครงเราเป็นโครงการใหญ่นะครับ โครงการใหญ่เราทำไมเรารีบเอาเราขยับเป็นจังหวะจังหวะจังหวะ สิ่งที่เราห่วงที่สุดคือเรื่องของความพร้อมและความปลอดภัยทางของข้อมูลครับ
อืม อ๋อ
อืม
ค่ะ
สองเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เลยนะฮะและและระบบการเบิกจ่าย สามเรื่อง
ค่ะ
เรากังวลสามเรื่องระบบความพร้อมเนี่ยหมายว่าระบบความพร้อมกับบันทึกการบันทึกข้อมูล นะครับระบบ ยืนยันตัวตนของคนมาใช้บริการระบบการยืนยันของผู้ให้บริการแพทย์พยาบาลเนี่ยนะครับแล้วก็ ระบบการจัดทำข้อมูลระบบบริการทั้งหมดที่เราเรียกว่า Health Platform หรือ Digital Platform ของโรงพยาบาลเนี่ยนะครับ และ Digital Platform System เนี่ยตรงนี้เป็นหลักเขาจะใส่ระบบบริการไม่ทั้งหมดอยู่ตรงนั้นนะครับ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ระบบเรื่องของการเบิกจ่าย ระบบการเบิกจ่ายเพราะฉะนั้นนะเราต้องเตรียมเตรียมความพร้อมนี้ขยับเป็นจังหวะจังหวะจังหวะนะครับเพราะว่าอย่างอย่างระบบ
อืม
ทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้นะครับระบบไอทีที่ใช้เนี่ยแล้วก็พัฒนาขึ้นมา อย่างที่ผมเล่าให้ฟังบอกว่าถ้าเป็นผ่านระดับเงินนี่แสดงว่าฐานข้อมูลฐานการพัฒนาระบบนี่พร้อมพอสมควรแล้วอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งซึ่งมันก็มีอยู่บ้างในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ที่มันอาจจะต้องปรับเปลี่ยนปรับปรุงเพราะเราเราใช้ระบบทันสมัยมากขึ้น นะครับใช้ระบบหน้าบ้านที่ทันสมัยขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องบุคลากรที่อาจจะไม่เพียงพอแล้วก็เร่งผลิตเร่งพัฒนาระบบ Security อันนี้สำคัญสุดครับ
อืมเพราะว่ามีท่านท่านผู้ฟังก็วิตกเรื่องนี้อยู่เหมือนกันเรื่องการป้องกันข้อมูล
เราต้องมั่นใจว่า ครับครับครับอันนี้เป็นเรื่องใหญ่เลยครับ Cyber Security เป็นเรื่องใหญ่มากเรื่องอื่นเราไม่กลัวเลยครับเรากลัวเรื่องนี้เรื่องเดียว
รั่วไหลค่ะ
นะครับอย่างอื่นมันมันไม่เสียหายมากแต่ถ้าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ท่านถ้ามันโดนแล้วมันจะเสียหายทั้งหมดเราเลยเน้นเรื่องนี้เป็นหลักเจ็ดจังหวัดที่ผ่านมาเนี่ยออยู่ในเกณฑ์ที่ยังยังยังปลอดภัยครับเราเฝ้าระวังอยู่ตลอดเวลาฮะ
อือฮึ ลง อืม
เราใช้ระบบ cold search ครับ
คุณหมอคะ
ครับ
ขอขอถามเรื่องนี้หน่อยจะจะคือมีความสนใจจริงๆว่ามันเกิดปัญหาอะไรกับคลินิกที่เขาขึ้นป้ายว่าเงินไม่พอพวกคลินิก
ครับ
อืม
ชุมชนอบอุ่นเนี่ยค่ะ ได้แก้ปัญหาไปถึงไหนแล้วอะคะ
อ๋อ แต่เรื่องที่ผมเข้ามาผมก็ ผมได้รับปัญหาและพยายามพูดคุยกันหลายครั้งเพื่อหาทางออกให้เขา นะครับ
ค่ะ
ปัญหามันอยู่ที่ระบบการเบิกจ่ายครับ ระบบการเบิกจ่าย คลินิกอบอุ่นมาเปลี่ยนเปลี่ยนมาใช้ระบบเบิกจ่ายที่เขาใช้เข้าโมเดลห้า
อืม
เป็นนำร่องเลยไม่เหมือนที่อื่นนะครับที่กรุงเทพเนี่ยโมเดลห้าเนี่ยหมายถึงครับหมายถึงระบบการเบิกจ่ายตามรายการที่กำหนดเพดานเอาไว้
ค่ะ ค่ะ
เขาเขามีเงินรวมเข้าไปใช่ไหมครับ เขามีเงินรวม
ครับ
เงินเงินที่เขาจะได้รับเนี่ยคิดขาขึ้นก็จากเหมาจ่ายรายหัวนี่แหละครับแล้วก็ เวลาจ่ายขาลงก็ใช้ระบบโมเดลห้าคือกำหนดรายการกำหนดเพดานจ่ายเอาไว้เช่น ค่าหมอค่ายาโรคนั้นโรคนี้เท่าไหร่เขาก็กำหนดเป็นรายการรายการเบิกจ่ายตามนั้น
อือฮึ
นะครับ
อืม
ค่ะ
พอ
ครับ
เงินมีแต่ปัญหาเบิกจ่ายหรือเงินไม่มีบางทีเขาบอกว่าเขาเบิกเท่านี้แต่ให้เขาแค่แบบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หกสิบเปอร์เซ็นต์อะไรเอ่อคำนวณไว้ไม่พอกับที่มันเป็นจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอามาใช้ปุ๊บเนี่ย เราต้อง มันมัน มันมันอยู่ที่วิธีการมากกว่าครับเพราะว่า เม็ดเงินเนี่ยมันเป็นระบบประกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
เช่นกทมได้ไป สองพันหกร้อย ยกตัวอย่างนะ สองพันหกร้อย ล้านเนี่ย คุณต้องใช้ สองพันหกร้อย ล้านในการดูแลคนกทม ทีนี้กทมเองเนี่ยมันจะภาพมันจะแตกต่างอย่างที่อื่นอย่างนิดหนึ่งระบบการเบิกจ่ายของเขาเนี่ยเมื่อใช้ตามกำหนดการรายการและกำหนดเพดานไว้เช่นรายการนี้ไม่เกินสามร้อยรายการนี้ไม่เกินสี่ร้อยเนี่ยแต่สิ่งหนึ่งที่กทมเขาเขาต้องจ่ายเงินเยอะที่สุดคือเขาเรียก ระบบส่งต่อผู้ป่วยนอก เช่นคลินิกอบอุ่นคลินิกเนี้ย
ค่ะ
เวลาจะมีการรักษาต่อคนไข้เขาเขาส่งลงไปโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ตัวเลขที่มีเนี่ยมีการส่งต่อไปแค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ากินเม็ดเงินของกทมไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
อ๋อ
อืม
ที่ว่าไปเป็นหนี้โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยต่ออีกเนี่ย ใช่ไหมคะปัญหานี้
อันนั้นอันนั้นส่วนหนึ่งครับแต่ว่าเอาว่าสมมุติว่าคุณอัญชลีจะส่งไข้ไปที่โรงพยาบาล โรงพยาบาลระดับสูงขึ้นในมหาลัยใช่ไหมครับ เขาเรียกเก็บมาตามรายการที่กำหนดเพดานไว้เรียก
ค่ะ
fee schedule เนี่ยเขาเรียกมาเท่าไหร่ต้องจ่ายเท่านั้นเป็นอันดับแรกก่อน
ค่ะ
แล้วก็ระบบการส่งต่อเนี่ยไม่ว่าใครจะส่งต่อในกทมทุกคนต้องรับผิดชอบร่วมกัน ไม่ได้หมายว่าคุณอัญชลีส่งแล้วคุณเอกพรจะไม่รับผิดชอบไม่ใช่นะครับถ้าคุณอัญชลีส่งค
อืม
อืมุ
ณเอกพรก็แชร์ด้วย ก็เอาไม่เงิน
ครับ
เออหมายถึงคนกทมต้องแชร์ด้วย
ไปจ่าย คลินิกคลินิกที่อยู่ในกทมทั้งหมดนะครับ
อ๋อเป็นก้อน
ต้องแชร์ ต้องแชร์
หมายถึง
เดียวกันทั้งหมดเลย
อืม
สมมุติเขาได้มาร้อยหนึ่งเนี่ย
เงินเป็นภูอืม
เขาได้สมมุติเขาได้มาร้อยหนึ่งเนี่ยเม็ดเงินตรงนี้โดนโดนกินไปเจ็ดสิบ
จากจากโรงพยาบาลแพทย์อืม
บาทแล้ว เพราะฉะนั้นเขาเหลือสามสิบบาทเขาก็ต้องมาเกลี่ยกันไงครับนี่แหละคือทำให้เขา
โรงเรียนแพทย์
ครับ
ได้น้อย
ครับ
แล้วจะจะแก้ได้ไหมคะปัญหาเนี่ยเห็นแล้วค่ะแล้ววิธีแก้คือเวลาเห็นเขาขึ้นป้ายแบบนี้
เออเราเราพยายาม แก้ครับต้องแก้ครับแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ย
เราประชาชนไงเราตอบไม่ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เราแก้ครับเราแก้เพราะผมมีวางแนวทางให้แก้ให้แก้ให้ทั้งหมดแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่มันแปลกก็คือว่าเม็ดเงินที่ลงกทมเนี่ยมันจะมีสองก้อนก้อนหนึ่งเป็นเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพการป้องกันโรคอันนี้ก้อนที่เหลือ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านครับ
อืม
อืม
ขณะที่อีกก้อนหนึ่งไม่พอ
เออก็ต้องไปคุยกันว่าจะเกลี่ยอะไรมันควรจะไปตรงไหนก่อนถูกไหมคะ
อ่า วิธีการอ่าวิธีการขนาดนี้เราปรับกลับไปจ่ายเป็นลักษณะเหมาจ่ายรายหัว แบบแบบเดิมเขาเรียกโมเดลสอง คือมีกี่คนก็ยกให้ไปเลยนะครับ ยกให้เป็นเป็นเงินไปแล้วครับคุณไปบริหารจัดการแต่แต่ว่าก็ยังมีการตามจ่ายสำหรับ
ค่ะ
สำหรับ ผู้ป่วยส่งต่อแต่ว่าจะมีวิธีการที่ค่อนข้างจะชัดเจนขึ้นที่จะไม่กินเงินเขาเยอะ และก็เรื่องของการส่งเสริมสุขภาพต้องมีรายการชัดเจนรายการส่งเสริมสุขภาพนี่ยังเป็น fee schedule อยู่นะครับ ให้เขานำเงินมาใช้เป็นประโยชน์อันนี้เขาจะปรับแก้ให้อันนี้เบื้องต้นกลับไปใช้ ใช้ระบบ ยกเลิกโมเดลห้าพูดง่ายๆที่มันมีปัญหา
อืม
อ่าครับ
เปลี่ยนระบบใหม่อืมกลับไปใช้ระบบอืม
ปรับวิธีการ
เปลี่ยนเป็นระบบที่เคยใช้แล้วมันได้ประโยชน์อยู่นะครับเอาจ่ายเลยหัว
ครับ ครับ
ค่ะ
บวกกับ fee schedule วางรายการ
ค่ะ คุณหมอโครงการเอ่อสามสิบบาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวเนี่ย
ครับ
เอ่อพอเริ่มมาขนาดนี้คุณหมอเห็นใช่ไหมคะว่าคงจะสำเร็จแล้วก็ถือว่าเป็นเรือธงของรัฐบาลได้เป็นอย่างดีในการประกาศความสำเร็จในเรื่องระบบหลักประกันสุขภาพเนี่ยค่ะ
มั่นใจมากครับเพราะว่าเรา ก้าวย่างด้วยความมั่นคงจากฐานที่เรามีอยู่แล้วเราต้องยอมรับว่าโรงพยาบาล โรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเรามีความพร้อมเรื่องของ เอ่อระบบบริการที่เรานำเอาระบบดิจิทัลมาใช้เป็นฐานอยู่แล้วครับที่ผมใช้คำว่าระดับเงินระดับทองระดับเพชรเนี่ยที่เป็นโรงพยาบาลอาชียะเนี่ย เรามีเก้าร้อยกว่าแห่งเนี่ยผ่านการประเมินไป
ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
อันนั้นนั้นมันเป็นความพร้อมของเราอยู่แล้วแล้วก็บุคลากรครับ บุคลากรเขาเห็นว่าระบบนี้เนี่ยมันช่วยลดพลังงานของได้มาก
อืม
อืม
เพราะมันเอาดิจิทัลมาใช้แล้วก็ไอ้ระบบระบบแพลตฟอร์มที่เราใช้เนี่ยคุณอัญชลีมองอย่างนี้นะครับระบบหลังบ้านเนี่ยเราเลือกเรียกว่า Data Platform เนี่ย Health Data Platform ของของที่เราใช้เนี่ยพวกนี้มันจะเอาระบบบริการทั้งหมดใส่เข้าไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเช่น
ค่ะ
การ การ ให้ลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์การส่งยาที่บ้านเป็น Health Rider หรือระบบประกันอะไรต่างๆที่เข้ามาอยู่เนี่ย เราเซตเป็นระบบบริการใส่ตรงนี้นะครับอันนี้เป็นระบบหลังบ้านอันนี้เราพร้อมเราพร้อมเลยเพราะว่าขณะนี้เนี่ย
อืม
เ เราพร้อมที่จะพัฒนาแม้กระทั่งเรื่องของกองทุนกองทุนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาแล้วก็สามารถนำมาใส่ได้เลยเข้าไปนะครับ
อ๋อ
นะครับ
ครับ
ประกันสังคมเอ่ยอะไรพวกนี้ที่ผมพูดเมื่อสักครู่เนี่ย
อืม
มันเชื่อมโยงกันหมดเขาใช้คำว่า financial data hub ครับ
เออไม่ซับซ้อนแล้วก็ประหยัด
ครับเอ๊ะ
อ่าแล้วก็ส่งไปตามสิทธิ์ต่างๆไปเลยนะครับ
ครับ อืม
และและที่สำคัญเนี่ย
ค่ะ
ระบบหน้าบ้านเราที่เปิดเชื่อมกับประชาชนขณะนี้เราใช้ ระบบ หมอพร้อมกับ ไลน์ โอ เอ นะครับ Official Line ของหมอพร้อมเนี่ยหมอพร้อมขณะนี้เนี่ยมีคนที่เข้ามาอยู่ในระบบนะครับที่มี
ครับ
financial มีเขาเรียก personal health record ข้อมูลบันทึกข้อมูลสุขภาพส่วนบุคคลทาง ทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับยี่สิบห้าล้านคนแล้วครับ ระบบ ไลน์ โอ เอ อีกสิบห้าล้านกว่าพูดง่ายๆขนาดนี้เนี่ยประชาชนคนไทยที่อยู่ในระบบสองระบบนี้สี่สิบล้าน
อืม ครับ
สี่สิบล้าน และเฟสครับ
เอ๊ะคุณหมอฮะ ครับ ครับจะบอกว่านอกจากการเชื่อมโยงระบบต่างๆแล้วเนี่ยมันจะมีการขยายสิทธิ์ของสามสิบบาทในการที่จะรักษาอะไรให้มันครอบคลุมมากขึ้นการดูแลวัคซงวัคซีนอะไรต่างๆมากขึ้นหรือไม่
ในเฟสสองที่เราขยับ ครับครับครับ สิทธิ์ไอ้ไอ้ไอ้ตรงนี้มันไม่เกี่ยวกับสิทธิ์ครับสิทธิประโยชน์ตรงนั้นก็จะเป็นเรื่องที่เป็นไปตามตัวบทกฎหมาย ของกฎหมายหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า
อืมอืม
ถ้าตรงนั้นได้รับการขยายก็เชื่อมมาที่ระบบนี้ได้ทันที
ครับ อืมอืมครับ
ผมยกตัวอย่าง
ก็คือถ้า
ผมยกตัวอย่างง่ายๆใช่ครับ
ก็เอามาสวมได้ต่อครับ อืม
ค่ะคุณหมอ
อะไรที่ได้ตามกฎหมายใส่เข้ามาได้หมดเลยครับ